สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับน้องเหมยลี่นะคะคนเดิมเจ้าประจำนะคะก่อนจะไปรับชมทีเด็ดของวันนี้นะคะเหมยลี่ขอไปสรุปผลประกอบการที่ให้ไว้เมื่อวานกันก่อนนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะกดกระดิ่งนะเป็นกำลังใจให้กับเหมยลี่กันด้วยนะคะทุกคน ไปดูกันเลยค่ะเมื่อคืนนะคะในกลุ่ม ไลน์ วี ไอ พี ของน้องเหมยลี่นะคะก่อนนอนก็ได้ให้ไปสองบินนะคะก็กินเต็มทั้งสองบินเลยนะแสดงความดีใจสำหรับคนที่ติดตามนะคะอยู่ใน ไลน์กลุ่มด้วยนะคะส่วนทางหน้า Facebook นะคะเหมยลี่ให้กดสูงแรกหนึ่งลูกคู่นี้ไปนะคะคู่นี้จบเกมด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะคะครึ่งแรกก็กินเต็มกันไปนะสำหรับคู่ทางหน้า Facebook นะคะส่วนคู่ทางหน้า YouTube นะคะคู่เดียวกับทางหน้าเฟซเลยค่ะเมื่อวานนะคะบอลน้อยนะคะก็เลยเลือกยากนิดนึงนะคะคู่นี้นะคะครึ่งแรกนะคะจบเกมด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะคะก็กินเต็มนะคะส่วนเต็มเกมจบเกมด้วยสองด้วยสกอร์สองประตูต่อสองนะคะก็กินเต็มเช่นกันนะคะสำหรับคู่ทางหน้า YouTube นะคะก็เฮงๆปังๆกันทุกคนเลยนะคะเราไปดูทีเด็ดของวันนี้กันต่อดีกว่านะคะ สำหรับทีเด็ดวันนี้นะคะวันที่หนึ่งนะคะเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะวันเริ่มต้นเดือนใหม่นะคะวันรับเงินเดือนของใครหลายๆคนเลยนะคะวันนี้นะคะเหมยลี่เอามาฝากในนี่เลยนะคะไอซ์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะคะคู่ระหว่างดันดาร์กนะคะพบกับ ยู ซี ดับลินนะคะคู่นี้เริ่มแข่งกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะ เราไปดูข้อมูลสถิติย้อนหลังกันต่อดีกว่านะคะ คู่นี้นะคะเจอกันนัดล่าสุดนะคะเมื่อวันที่สิบแปดนะคะเดือนหนึ่งตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบเลยนะคะก็เป็นทางฝั่งดันดาร์กนะคะเอาชนะมาได้ด้วยสกอร์เจ็ดประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียวนะคะครึ่งแรกนะคะก็มีสกอร์อยู่ที่สามประตูต่อหนึ่งนะคะสังเกตนะคะคู่นี้พบกันนะคะเป็นสกอร์สูงนะคะทั้งสูงแรกแล้วก็สูงเต็มเกมนะคะทุกนัดเลยนะคะเราไปดูนะคะฟอร์มนะคะการเป็นเจ้าบ้านห้านัดหลังกันดีกว่านะคะของทางฝั่งดันดาร์กนะคะก็ ห้านัดหลังนะคะในการเป็นเจ้าบ้านนะคะก็มีชนะอยู่ที่หนึ่งนัดนะคะเสมอสองแล้วก็แพ้ไปที่สองนัดนะคะส่วนทางด้านสกอร์สูงครึ่งแรกนะคะก็มีอยู่ที่สี่นัดไม่มีสกอร์อยู่ที่หนึ่งนัดนะคะฟอร์มในปีสองพันยี่สิบสองนะคะของทางฝั่งเจ้าบ้านนะคะก็เพิ่งมีชนะแค่หนึ่งนัดเองนะคะทุกคน เราไปดูกันต่อดีกว่านะคะกับทางฝั่งผู้มาเยือนนะคะ ฟอร์มการแข่งนอกบ้านนะคะของทีมเยือนนะคะห้านัดหลังนะคะก็มีชนะอยู่ที่สองนัดนะคะยังไม่เคยเสมอเลยแล้วก็แพ้ไปที่สามนัดนะคะทุกคนส่วนทางด้านสกอร์สูงครึ่งแรกนะคะก็มีเต็มห้านัดหลังเลยนะคะอ่าแล้วก็นัดที่ชนะสองนัดนะคะก็เป็นสกอร์สูงทั้งสองนัดเลยนะคะฟอร์มนะคะของทางฝั่งผู้มาเยือนนะคะในปีสองพันยี่สิบสองก็ถือว่ายังดีอยู่นะคะทุกคน เราไปดูกันต่อนะคะกับ ราคาบอลนะคะสำหรับราคาบอลคู่นี้นะคะเหมยลี่แนะนำนะคะสูงแรกนะคะหนึ่งลูกนะคะทุกคน แต่ถ้าใครรอได้นะคะรอให้บอลแข่งไปสักพักหนึ่งนะคะรอให้ราคาไหลลงมาสัก ศูนย์จุดห้า นะคะ ก็ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง นะคะก็กดในราคา ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง ดีกว่านะคะแล้วก็เต็มเกมนะคะเหมยลี่แนะนำนะคะที่ราคา สองจุดห้า นะคะทุกคนอ่ะคิดว่าสองทีมนี้นะคะเจอกันนะคะน่าจะมีน่าจะเป็นสกอร์สูงนะคะดูจากสถิติที่ผ่านมานะคะก็คิดว่าน่าจะมีสกอร์แน่นอนนะคะสำหรับคู่นี้นะคะก็ชอบจัดขัดสวนเหมยลี่กันได้เลยนะคะน้องเหมยลี่เอามาให้เพียงแค่แนวทางนะคะก็ไปเอาไปวิเคราะห์ประกอบการตัดสินใจของแต่ละท่านได้เลยนะก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนเลยนะคะ และก่อนจบคลิปนะคะเหมือนเดิมเลยเหมยลี่นะคะก็ขอฝากกลุ่มนะคะ วี พี ยู ฟาร์ม แปดแปด ไว้ด้วยนะคะในกลุ่มนะคะมีเซียนนะคะคอยส่งทีเด็ดตลอดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่เป็ดป๋าเงี่ยมพี่บิ๊กจอร์ดนะคะเจ๊ดาวนะคะบังมีนนะคะบังโอด้วยนะคะก็ใครสนใจนะคะร่วมเป็นสมาชิกกลุ่ม วี พี แบบนี้นะคะแอดไลน์น้องเหมยลี่มาได้เลยนะที่ เอ็ม แอล วาย underscore แปดแปด นะคะแอดแล้วก็ทักมาพูดคุยสอบถามกันก่อนได้นะสำหรับวันนี้นะคะเหมยลี่นะคะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะขอให้ทุกท่านที่ติดตามเหมยลี่นะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ